เสร็จปุ๊บก็จะช่วยกันผลิตถังปั่น DIY อเนกประสงค์ของฟาร์มไก่ดำนะคะ รายได้บางชิ้นบางส่วนนะคะ เราก็ถูกแบ่งออกกระจายรายได้ สร้างรายได้ให้กับ
ก้อนหนึ่งใส่เยอะได้กี่โล3-4 โล
3-4 โลเลยนะคะ คุณพี่คะ คุณพี่สนใจนะคะ กดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยจ้า สินค้าของฟาร์มไก่ดำยกขึ้น อันนี้มันดึงขึ้นได้อีก หมดหรือยัง กลางขามาหน่อยเดี๋ยวมันก็ลงหรอกกลางขามาหน่อย ดันมันนี่ลง
ได้แค่นี้มันเสีย มันล็อกไม่ได้
บานลง คนไหนอยากได้ถังปั่น DIY ของฟาร์มไก่ดำนะคะ เราผลิตเองนะคะ ในกลุ่มเกษตรกรในหมู่บ้านอำเภอสมเด็จนะคะ
สินค้าโอท็อป